วันนี้จะอธิบายเงิน CSI 10% เงิน Bronze Foundation 20% เงิน Bronze Builder 30% ค่ะ มาฟังกันค่ะ เงิน CSI ค่ะ Customer Sale Incentive บริษัท Amway นะ การันตีเลยค่ะว่าจะเพิ่มให้คนใหม่จาก 0% เป็น 10% ค่ะ สมมุติว่าตัวอย่างเช่นคนนี้ชื่อคุณ LX นะคะ คุณ LX เนี่ยไปขายแนะนำสินค้าให้กับ member จะกี่คนก็ตามนะคะ ตัวอย่างเช่น สมมติว่ายอด member ทั้งหมดรวมแล้วเนี่ย 1,000 บาท บริษัท Amway ก็จะ 10 คูณ 10% ในยอดธุรกิจของ member เนี้ยให้กับคุณ LX เลยค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณ LX เนี่ยธุรกิจเติบโตมาเป็น 6% นะคะ บริษัทก็จะเอา 10 ลบ 6 เหลือ 4 เอา 4 คูณด้วยยอดจากการแนะนำสินค้าเนี่ยให้คุณ LX ค่ะ ให้ได้ 10% ค่ะ เรื่องเงิน CSI ค่ะ ลูกค้าเนี่ยต้องผ่านการยืนยันตัวตนที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการที่เข้าเว็บไซต์ amway.co.th นะคะล็อกอินเรียบร้อยแล้วค่ะ ถือว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วค่ะ เงิน BF ค่ะ Bronze Foundation เพิ่มให้ 20% คูณด้วยโบนัสหลักที่คุณได้นะคะ ดูเงื่อนไขนะคะ สมมุติว่าคุณ LX นะคะ เป็นผู้สปอนเซอร์นะคะ แล้วก็สปอนเซอร์ออกไป 3 สายงาน 3 สายงานนะ โดยที่มีคุณน้ำมันปลามาสมัคร มีคุณ Softening Toner นะคะ แล้วก็มีคุณ Cleanser สมัครเข้ามาแล้วนะคะ มาดูเงื่อนไขทำอย่างไรที่จะให้คุณ LX เนี่ยได้เงินในตำแหน่ง Bronze Foundation นะคะ คือคุณสมบัตินะ คุณ LX เนี่ยจะต้องมียอดธุรกิจรวมให้ได้ 15,000 ค่ะ ทั้งกลุ่มเลยค่ะ หมายถึงทั้งทีมเลยนะ ต้องได้ 15,000 การที่เขาได้ 15,000 แปลว่าเขาได้ 9% อยู่แล้ว เงื่อนไขอีกหนึ่งข้อที่สำคัญที่ต้องทราบนะคะ คือนอกเหนือจากที่คุณมี 3 สายงานที่เป็น 3% แล้วนะคะ คุณ LX จะต้องมียอดส่วนตัวรวมๆตรงนี้ไม่เกี่ยวกับ 3 สายให้ได้ 1,000 PV โดยที่เกิดจาก member ไปซื้อใช้ 625 PV ที่เหลือ ก็เป็นส่วนของคุณ LX จะไปแนะนำคนอื่นหรือจะซื้อใช้เองก็ตามค่ะ หลังจากที่ทำได้ตามเงื่อนไขนะคะ Amway ก็จะคูณให้ 20% คูณที่โบนัสหลักค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันเรื่องเงิน BB ค่ะ Bronze Builder ค่ะ เงิน BB เงิน Bronze Builder ค่ะ Amway จะเพิ่มให้อีก 30% คูณด้วยโบนัสหลักนะคะ ดูหลักการนะคะ นี่คือคุณ LX คุณ LX เนี่ยค่ะ มีองค์กรรวมทั้งสิ้นเลย 15% นะคะ ต้องมี 15% คือยอดรวม 55,000 PV ไม่ต่ำจากนี้ และเงื่อนไขคือเขาจะต้องมี 3 สายงาน โดย 3 สายงานนี้ต้องเป็นขั้นต่ำ 6% 6% 6% 3 สายงานนี้ และมีเงื่อนไขเพิ่มขึ้นมาที่ต้องทราบคือคุณ LX นะคะ จะต้องมียอดไม่รวมกับ 3 สายอะค่ะ รวมแล้วตรงนี้ต้องมี 1,000 PV ค่ะ นะเหมือนเดิมนะ 1,000 PV และยอด 1,000 PV นี้ต้องเกิดจากการที่คุณ LX ไปขายสินค้าให้กับ member รอบตัวเอง จะกี่คนก็ได้ เพื่อให้ได้ PV รวมแล้วนะคะ ทั้งเดือนเนี่ย 625 PV ค่ะ แล้วที่เหลือนะคะ คุณ LX จะซื้อใช้เองอีกก็ได้ หรือจะไปขายให้ member คนอื่นๆ ในองค์กรตัวเองรอบติดตัวอีกก็ได้ค่ะ ให้ถึง 1,000 PV ค่ะ ข้อที่สำคัญคือนี่ค่ะ ต้องมี 2 สายงาน อย่างน้อย 2 สายงานที่มี member ซื้อสินค้าใช้ 625 PV เช่นกันนะคะ ซึ่งให้ทราบเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะว่า สมมติกรณีคุณน้ำมันปลาเนี่ยเขาไม่มียอดอะค่ะ คุณน้ำมันปลาไม่มียอดนะ แต่คุณลิปสติกเนี่ยเป็นองค์กรของคุณน้ำมันปลานะคะเขามี 625 แบบนี้ถือว่าให้นับรวมได้ค่ะ เอาให้ชัดนะคะ กรณีที่คุณน้ำมันปลานะคะ ถ้ามียอดจากการขาย member ไม่ถึง 625 สามารถใช้สิทธิ์นะคะ ที่ downline ในสายนี้นะคะ ที่เป็นนักธุรกิจที่มียอด member รวมทั้งเดือนเลยอ่ะ 625 PV นับคนนี้ได้เลยนะคะ มีคนถามมาว่า แล้วถ้าเหตุการณ์นี้ล่ะคะ กรณีที่คุณลิปสติกนะคะ มียอดขายให้ member ไม่ถึง 625 แต่มีคุณเลซิติน E นะคะ ซึ่งเป็น downline คุณน้ำมันปลาเนี่ยนะคะ มียอดจากการขายให้ member อยู่นะคะ ซึ่งถ้าเอามารวมกันแล้วเนี่ยจะครบเลยอะรวมได้ไหมคำตอบคือรวมไม่ได้เด็ดขาดค่ะนะคะ เพราะจะดูเฉพาะนักธุรกิจคนใดคนหนึ่งเท่านั้นที่ถึง 625 เท่านั้นค่ะ ถ้าคุณทำได้ตามเงื่อนไขที่กล่าวไปแล้วนะคะ คุณก็จะได้เงินเพิ่มขึ้นอีก 30% คูณด้วยโบนัสหลักนะคะ เราตั้งใจพูดแค่ 3 ข้อที่คนใหม่ต้องรู้ค่ะสำหรับผู้นำนะคะ ให้ไปศึกษาเพิ่มได้ค่ะ